สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวทำคลิปประสบการณ์น้องหนึ่งท่านนะคะ ก็จากเดือนมกรากุมภาเนาะเงินเดือนน้องอยู่ที่ประมาณ 25,575 บาทนะคะ สู่เงินเดือนประมาณ 80,000 เงินได้ประมาณ 80,000 นะคะ ก็จะเป็นเด็กสายอันนี้ปริญญาตรีนะคะกายภาพบำบัดนะคะ เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่าคนนี้ก็ เอ๊ะทำไมช่วยจังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเห็นในคลิป TikTok เราจะรู้ว่าเป็นใครนะคะ ก็น้องบอกว่าน้องแบบพี่นุ้ยแบบหนูไม่อยากอยู่ไทย หนูไม่อยากอยู่ไทย พี่นุ้ยหางานให้หนูหน่อย คือทำยังไงให้หนูแบบไปเมืองนอกได้มั่ง เราก็มานั่งพิจารณาดูว่าเขามียุทธศาสตร์แบบไหน แล้วเขามีเงื่อนไขแบบไหน แล้วเขาจะไปเมืองนอกได้ยังไงนะคะ น้องก็ไปอยู่นิวซีแลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ด้วยวีซ่าทำงานเนาะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น physical therapist นะคะ นักกายภาพบำบัดนะคะ ประสบการณ์เด็กอายุ 25 เนาะ 25 26 แล้วก็พูดตรงๆว่ามันมีดวงได้ไปด้วยแหละ นายจ้างก็โอเคกับน้อง น้องก็โอเคกับนายจ้าง <laughs> แล้วก็จริงๆ แต่จริงๆ จะบอกว่าเด็กสายสุขภาพอะค่ะ โอกาสทางเลือกเขาถือว่าถ้าในเมืองนอกอะถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่ทางเลือกจะเป็นสมมุติว่าทางเลือกจะเป็นทางด้านการทำงานไปเลยอะถ้านายจ้างเขาเป็นฝรั่งจริงๆแล้วไปด้วยวีซ่าทำงานจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องภาษามากำกับเลย เด็กไม่ว่าจะเด็กคือจริงๆ เด็กสายพยาบาล เด็กสายกายภาพ เด็กสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย ถ้าเขาอยากจะไปด้านอาชีพการทำงานเขาเลยจริงๆอ่ะมันควรจะไปแบบ มันควรจะต้องมีภาษาอังกฤษกำกับ IELTS ควรจะ 5.5 อะไรอย่างเงี้ย มันจะหางานง่าย แต่ว่าคนเนี้ย IELTS เขาได้ 2.5 แต่ว่าที่เขาได้เนี่ย เพราะว่านายจ้างเป็นคนไทย ก็เลยหยวนๆไปนะคะ เรื่องภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กที่อยู่สายสุขภาพแล้วภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำให้เป็น way ทำวีซ่าเรียนมากกว่า วีซ่าเรียนเด็กกลุ่มนี้มันอาจจะผ่านหรืออาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ แต่เขาจะมีโอกาสผ่านค่อนข้างจะสูงกว่าเด็กกลุ่มอื่นๆนะคะ เพราะว่าเด็กที่เป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย มันขาดแคลนทั่วโลกเนาะ สายบริบาลก็พอได้ค่ะ แต่ว่าวีซ่าเรียนเนี่ยอย่าลืมว่าหนึ่งมีสปอนเซอร์ มีประวัติการทำงานที่ดี แล้วก็มีเรื่องเงินด้วยนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็นั่งอัดคลิปให้ค่ะถ้าเป็นสายพยาบาลก็ติดต่อมาเลยนะคะ พยาบาลได้ภาษาอังกฤษเนี่ยมีทางให้เลือกไปเยอะมาก อยากช่วยมากนะคะ เรามองเรื่องการไปทำงานต่างประเทศคือการเรียนรู้นะคะ และการได้ประสบการณ์นะคะ ยังไงคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ